นิทานเรื่อง แม่ไก่กับลูกไก่ ในวันที่แสงอาทิตย์ส่องแผ่นดินแห่งหุบเขาที่เงียบสงบ แม่ไก่สีทองและลูกไก่ตัวเล็กของเธอได้ออกไปหากินในสนามหญ้าที่เขียวชอุ่มรอบบ้านของพวกเขา พวกเขาเดินผ่านดอกไม้ที่กำลังบานสะพรั่ง และพุ่มไม้ที่มีใบสีเขียวสดใส ในขณะที่แม่ไก่คอยหาอาหารอย่างขยันขันแข็ง ลูกไก่ตัวน้อยก็เริ่มเพลิดเพลินไปกับการสำรวจโลกใบใหญ่รอบตัว ลูกไก่น้อยเดินเล่นไปเรื่อยๆ จนเข้าไปในพื้นที่ที่มีหญ้าสูง และพบกับเมล็ดพืชขนาดใหญ่และแข็งมากที่ตัวเองไม่สามารถกินได้ มันคิดถึงแม่ทันที และตัดสินใจนำเมล็ดพืชกลับไปให้แม่ ด้วยความหวังว่าอาจเป็นอาหารที่ดีสำหรับแม่ เมื่อลูกไก่นำเมล็ดพืชกลับมาให้ แม่ไก่ได้ยินคำบอกเล่าของลูกไก่และรู้สึกปลาบปลื้มใจอย่างมาก แม่ไก่พูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่นว่า ลูกเอ๋ย แม่ภูมิใจในความมีน้ำใจและการคิดถึงผู้อื่นของเจ้ามาก การแบ่งปันและความเอื้ออาทรต่อผู้อื่นเป็นคุณธรรมที่สำคัญที่สุดหนึ่งในชีวิต ลูกไก่น้อยรู้สึกอุ่นใจและมีความสุขที่ได้รับคำชมจากแม่ วันนั้น ทั้งแม่ไก่และลูกไก่ได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ เกี่ยวกับความสำคัญของการแบ่งปันและการมีน้ำใจต่อผู้อื่น พวกเขาจึงกลับไปที่บ้านด้วยความรู้สึกอบอุ่นในใจ มันเป็นวันที่สวยงามและมีความหมายมากสำหรับทั้งคู่ เพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ